ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าอาจจะไม่ได้ลง เอ็ม ที ซี โฟร์ นะครับบ่อยนะช่วงนี้นะอาจจะเป็นสัปดาห์สองสัปดาห์หรืออาจจะสามสัปดาห์เลยก็ได้นะครับจนกว่าเกมจะอัปเดตนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโปรค่อนข้างระบาดไม่ว่าจะเป็นโปรฆ่าทั้ง map โปรวิ่งเร็วโปรยิงกระสุนกระจายเยอะเกินไปนะครับเยอะเกินนะไม่ไหวพอมันเล่นแล้วมันขาดตลดนะครับผมถ้าโปรมันหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะกลับมาอัดอีกรอบนะดังนั้นเราจะไปอัดเกมอื่นก่อนนะครับหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบนะครับเอาละผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเราพักความน่าสนใจของ เอ็ม ที ซี โฟร์ ไว้แค่นั้นก่อนนะครับ เรามาเบรกกับเกมนี้นะครับผมเป็นเกมแนวซอมบี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมกด spawn ก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวกลายเป็นซอมบี้นะครับเราอยู่ในเกมชื่อว่า RE:Infected นะครับ Public Test นะครับก็คือเป็นเซิร์ฟเวอร์กำลัง test อยู่นั่นเองนะครับแต่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมเล่นมาแล้วนะครับเฮ้ยอีกห้านาทีเกิดเราอยู่ในโหมดที่เรียกได้ว่าต้องวิ่งหนีซอมบี้ไปเรื่อยๆนะครับเหมือนในเกม ซี เอส จี โอ นะครับในยุคสมัยก่อนที่เนี่ยมีโหมดยิงแล้วก็หนีไปเรื่อยๆนะครับโอ้เสียงปืนหนักแน่นมากครับเพื่อนๆเราต้องยิงหนียิงซอมบี้แล้วก็หนีไปเรื่อยๆนะครับเปลี่ยนบรรยากาศแนวเกมบ้างนะครับผม โอ้ยแล้วก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับมาแล้วซอมบี้มาแล้ว ยิงยิงยิงมองไม่เห็นหรอกนะครับผมมันนัวเกิน ยิงก่อนเลยเนี่ยซอมบี้อยู่นี่ครับ เสียงปืนหายเลยนะครับกระสุนที่สาดมาโอ้โหมนุษย์ขนาดนั้นนะ มีหลุดมามีหลุดมาแล้วหลุดมาแล้ว เฮ้ย มันติดเชื้อได้นะครับ เมื่อเราถูกซอมบี้ตีเราก็ติดเชื้อนะครับกลายเป็นผู้เล่นที่จะต้องเล่นซอมบี้นั่นเอง เฮ้ย ตายครับต้องยิงซ้ำนะ เสียงปืนหายจริงครับ เรื่องเยอะเกินไปไหนเนี่ย เฮ้ยโอ้โหนึกว่าหลุดมา เสียวกระโดดมามากเลยครับมันกระโดดกันได้นะ นี่ไงหลุดมาแล้วโอ้ยควัน มันพรางตัวเพื่อนๆมันพรางตัว ลงไปเลย เฮ้ย หลุดมาได้ไงวะ ไปครับหนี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 ให้ไว หนีไวหนีไว ทางมันจะปิดนะครับต้องรอเวลาก่อนทางมันจะเปิด อุ้ยมาเต็มเลย ไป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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ มันมีโซนไล่เราไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราไม่ไปเนี่ยเราจะติดเชื้อนั่นเอง ยิงไปเลยยิงไปเลย ทางเปิดแล้วบอกเลยนะเพื่อน ฮึบ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยโอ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 ้ยอะไรอะไรอ่ะ ผมมองไม่เห็นอะไรเลย เฮ้ยหลุดมามันหลุดมาไปไปดิไปดิ เอ้ย เฮ้ย ไล่หลังมาแล้วครับ ขอยิงให้เพื่อนหนีมาด้วย ไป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  ถ้าซอมบี้นะครับถ้าใครเล่นเป็นซอมบี้นะครับจะเห็นภาพว่าเอ่อ โอ้ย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  มาแล้วมาแล้ว จะเห็นภาพว่าซอมบี้เนี่ยจะโดนยิงไปเรื่อยๆนะครับก็คือจะโดนดันออกไปนั่นเอง น่าปวดหัวมากครับ เรายิงไปก่อนครับมองไม่เห็นไม่รู้ครับกระสุนโดนแน่นอน ถอยเลย เฮ้ยเฮ้ย หนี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 เอาติดเชื้อเลย บ้าเอ้ย มีหลุดมาตัวหนึ่งเลยครับซวยหมดเลยเห็นไหม นี่กระโดดกระโดดไปเลยกระโดดกดแซดกระโดดกระโดดตบติดเชื้อติดเชื้อ เฮ้ย เอาละ โอ้อยู่ในอยู่ในนี้นะ รอขึ้นทางนี้แน่นอนครับหรือเปล่า ไอตัวควันนี่ ไป อยู่ไหน โอ้ ฮึบ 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 เอา เอาแล้วบักอยู่ในกล่องเลย เอาแล้วทำไงล่ะ สวยแล้วโดนดันเข้ามาในกล่อง นี่ครับซอมบี้ก็จะกวนขึ้นมานะจนกว่าจะไปตีผู้เล่นได้นั่นเองนะแล้วผมเออ ตายวะ ไปขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไป เอ้ยตบโอ้ยไม่โดนพลาด สเวลเหลือสิบนะครับ ซอมบี้สี่สิบตัวแล้ว ตบ ไม่โดนเออ ตบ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  เอามันนั่งแล้วตีไม่ได้นะครับโอ้โหวุ่นวายจัดเลยในนี้ นั่งแล้วตีไม่ได้ด้วย เอาเฮ้ยไปแล้ว เอา นึกว่าใช่ไปด้วย มาเดี๋ยวเกมนะครับ ไหนเกมนี้ทำอะไรได้บ้างเนี่ยเอ่อ custom คืออะไรวะ ซื้อมาก่อน อีคิวอ๋อตัวมอง มีแม็กด้วยนะเฮ้ยมีหลายอย่างน่าสนใจเหมือนกันนะครับอันนี้เราซื้อเลย คืออะไรไม่รู้ครับเอาใช้ก่อนโอเคอุ้ยช่วยเล็ง อัปเกรดเอ้ยเอ้ย เอาไงวะ spawn ก่อน spawn ก่อน โอเค ไปทางไหนแล้วพี่ ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย โอ้สู้จนกว่า พลังงานจะกลับมานะ เฮ้ย มาแล้ว มันมาแล้ว โอ้โหไม่น่าใส่สโคปเลย แล้วก็ปิดตัวนี้ก่อน ตรงนี้ไม่มีทางออกนะโอเคเป็นโรงอาหารตันนะครับ ตายไป เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ย เร็ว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  โอ้ยแย่แล้วซอมบี้สายฟ้าซอมบี้พิเศษ เฮ้ย เร็ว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  ถอยไปถอยไปอย่ามายุ่ง มีเนื้อเรื่องด้วยเว้ย โอ้โหโอ้โห โอ้ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเกิดต่อหน้าเลย ยิงไปครับยิงเข้าไปยิงไปเอ้ยมาแล้วมาเยอะเกินมาเยอะเกิน โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระโดดอย่ากระโดดกระโดดอย่ากระโดดอย่ากระโดดอย่ากระโดด ยิงหน่อยเพื่อน เฮ้ยแม่มดแม่มดซอมบี้ พลังอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ถืออย่างนั้นพิเศษกว่าคนอื่นแน่นอนใส่ไข่ด้วย โอ้ อุ้ยอุ้ยตัวความเร็วตัวความเร็ว มีซอมบี้เล็กติกเลยนะครับ ยิงช่วยกันยิงช่วยกัน กระสุนจะหมดครับ แย่ละ เฮ้ย electric electric โอ้ กระสุนเหลือสี่สิบห้านัดครับแย่ละ ต้องการกระสุนด่วนโอเคตรงนี้กระสุนเก็บได้ electric มา electric มา ต้องคุ้มกันห้องนี้จนสุดชีวิตนะครับสี่นาที โอ้โหได้เยอะได้เยอะเลยได้เยอะเลย Use key card to enable control panel ดูเหมือนว่าต้องใช้คีย์การ์ดที่นี่ใช่ไหม อะไรวะเนี่ย สองตัวนี้มันชื่ออะไรอะ ล็อก control panel เราต้องใช้คีย์การ์ดจากไหนล่ะอาจจะต้องไปเปิดไปหาคีย์การ์ดหรือเปล่านะ โอ้โหทำไมแชทมัน run ขนาดนั้นวะ กระสุน ไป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  เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ แย่ละ มันหลบอยู่ในห้อง ตาย มันต้องมีคนเล่นเกมเป็นใช่ไหม เดี๋ยวผมรอยิงแถวนี้แหละ เฮ้ยทำไมพวกเราโผล่มาจากไหนเต็มเลยเนี่ย ไปปลดล็อกห้องก่อน รอ control panel สำเร็จนะครับ เราต้องต้านตรงนี้ไว้นะครับให้เพื่อเรา อุ้ยโอ้โหติดเชื้อเลย มีซอมบี้หลายประเภทมากในเกมนี้ เฮ้ย เฮ้ยเออหือตะกี้ผมโอกาสทองผมนี่ว่า ผมทำมันพลาดแล้วตรงนี้กำลังหนีด้วยรถไฟครับ ไปไปไปเพื่อน ซอมบี้ต้องยึดครองโลกซอมบี้ต้องยึดครองโลกอยู่ในรถไฟ รถไฟออกแล้ว ก็ไปฆ่ามันดิ อยู่ในรถไฟใช่ไหม อยู่นี่แหละอยู่นี่มันอยู่นี่ มันอยู่นี่แต่ตบไม่โดนโอ้โห ล่วงแล้ว ไม่เออ ไปไกลแล้วครับมนุษย์ชนะ มันจริงครับ โหลดเอา อุ้ยนี่ ซื้อเลย ไหนแล้ว ซิกแล้วเล่นก่อนเลยไม่ไม่ทนแล้วไม่รอแล้ว โอ้ ห้องอะไรเนี่ย แก๊ส เรากาดยิงเลยมีสองร้อยนัดเนี่ย ผมสเปรย์แล้วกันนะไม่ไม่ได้รัวเอ้ยไม่ใช่สเปรย์เลย ยิงยิงยิง ผมจะรักษากระสุนเอาไว้นะไม่ได้ยิงรัวขนาดนั้น ไปดีกว่าขึ้นลิฟต์ ตัวอะไรอะไซเลน ไซเลน ตัวนี้มันจะสกรีมันร้องเหรอ ผมมองไม่เห็นเดี๋ยวเรายิงมั่วๆเลยแล้วกัน หายก่อนเลยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตัวเร็วตัวเร็ว โอ้โหมันฆ่าหมดเลย โอ้โหไม่อยู่ไม่รอด ไม่ซื้อตาจะเป็นยังไงวะไปเลยโอ้ยอะไรวะเนี่ย ไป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  ยิงหน่อยยิงหน่อย ผมไปก่อนเฟียเฟียมีความกลัวนะเรามีค่าความกลัวด้านล่างนะครับ ถ้ากลัวแล้วจะสั่นนะครับโอ้มี stamina มี armor นะครับแล้วก็ health อุ้ยอุ้ยอุ้ย หูหลังเข้าหน้าเข้าเลย ยิงก่อนยิงก่อนอย่าอย่า โอ้โหโอ้โหเข้ามาแล้วโอเค เปิดไฟไปเปิดไฟเดี๋ยวยิงให้ยิงให้ บ้าแล้วไปแล้ว เออ เอาละครับก็เป็นไงบ้างครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็มารีวิวเกมเล่นๆนะครับเกมที่กำลังเริ่มจะโด่งดังแต่ก็ยังอยู่ในขั้นตอน test นั่นเองนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนจบนะครับไปเจอกัน part หน้าครับสวัสดีครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย